สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ The Best Agent Team นะก็มาทำการรับฝากนะครับที่ดินนะครับอยู่ที่ซอยไสวประชาราษฎร์ ยี่สิบห้า นะเป็นที่ดิน สอง แปลงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางวานะเป็นพื้นที่ด้านหลังผมนี่แหละนะเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวันนี้เรามาทำงานอะไรกันบ้าง
นี้เราก็มารับฝากเซ็นสัญญาเนาะแล้วก็มาติดป้ายหน้าที่ดิน
แล้วติดป้ายให้ด้วย
ป้ายให้ด้วยชื่อ
และเวลาที่มีลูกค้าติดต่อมาแล้วก็คัดกรองให้ด้วย
คัดกรองให้แล้วก็เวลาลูกค้าจะมาดูเราก็มาพาลูกค้ามาชมให้ด้วย
มาชม มาชมพามาเองเลย
อ่าอ่าเจ้าของก็คือไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมา
ก็คือเด อ๋อ
เสร็จปุ๊บเราประเมินราคาให้นะครับ แล้วก็ประเมินที่ดิน แล้วก็รวมถึงเราก็บินโดรนด้วยสำหรับแปลงนี้นะครับ ก็หน้ากว้างแปลงละ สิบ เมตรนะครับ ก็สองแปลงก็ ยี่สิบ เมตร ส่วนความลึกนะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า เมตร
จากถนนใหญ่นะคะที่เป็นเมนหลักเนี่ยเข้ามาในซอยแค่หกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าทำเลทองนะคะใครที่กำลังมองหาทำเลนะคะสร้างอพาร์ตเมนต์สร้างห้องเช่านะคะหรือว่าสร้างบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับพวกออฟฟิศทั้งหลายนะคะหรือว่าใครรักสันโดษความสงบนะคะสามารถซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะไปสร้างบ้านที่อยู่อาศัยได้เลยนะบอกเลยว่าได้ทำเลทองราคาถูกด้วยนะคะต่อไปภายหน้าเนี่ยรับรองว่าซื้อไปไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะราคาขึ้นแน่นอนนะคะ
ด้านขวาของแปลงเนี่ยก็มีบริษัทนะครับ ส่วนตรงข้ามทางนู้นก็จะเป็นโรงแรม
แล้วเราก็ลงพื้นที่จริงนะคะมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศจริงๆทำคลิปรีวิวให้กับพี่ๆด้วยนะคะไม่ว่าพื้นที่เล็กใหญ่บ้านหลังเล็กหลังใหญ่เราทำให้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
จนกว่าจะขายได้แล้วกันนะเป็นค่าในหน้าสามเปอร์เซ็นต์ปกตินะครับเราทำอะไรบ้างที่แตกต่าง
อ่า ใช่ ทำคลิปรีวิวนะคะเราก็จะมีโดรนวิ่งเลยปกติโดรนวิ่งดูพื้นที่เก็บภาพจากมุมสูงใช่แต่ว่าทีนี้ถ้าฝากขายกับทีมเราเนาะ The Best Agent Team เนี่ยเราทำให้ฟรี
อ่า ต้องจ้างนะปกติต้องจ้างเป็นหมื่น เออ ทำให้ฟรี อ่า
นะคะแล้วก็ไม่มีการเก็บย้อนหลังด้วยนะไม่ต้องกลัวเลยเพราะบางทีชอบมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะทำให้ขนาดนี้เนี่ยเราทำฟรีจริงเหรอถูกไหม
ไม่มีไม่มี ก็ช่วยเหลือแหละเอาจนกว่าให้ให้แบบพี่ๆขายได้
อ่า ทรัพย์พี่ๆก็เหมือนทรัพย์เรานะเรารับมาแล้วเราต้องทำการตลาดและดูแลจนกว่าคุณพี่ๆจะขายได้
ดูแล
อำนวยความสะดวกให้สองเรื่อง เรื่องแรกคือเรื่องของการตลาดนะครับ
อืม
ก็เว็บไซต์ที่เราลงก็ ยี่สิบ กว่าเว็บไซต์ชั้นนำของประเทศก็คือครอบคลุมหมดเลย YouTube Facebook Marketplace TikTok Instagram นะครับ
TikTok
เราลงให้หมดเลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ตัวที่สองเรื่องของการพาลูกค้าอ่ามาซื้อใช่ไหม แล้วก็ต้องเอกสารก็เคลียร์กับลูกค้าเรื่องเอกสาร เคลียร์ลูกค้าเรื่องของ
เราจัดการให้
อ่าจากการค่าธรรมเนียม
ตลอดจนจัดสัญญา
เออ
โอนนะครับ
อืม
สัญญาต่างๆจะซื้อจะขายเราทำให้หมดเลยครับ ลูกค้าก็อ่ามีหน้าที่
รอไปโอนอย่างเดียว
อ่ารอไปโอนอย่างเดียวนะครับประมาณนี้
ใช่เรียกว่า one stop service เลยนะคะไม่ต้องทำอะไรเองเลย
อ่ะประมาณนี้ครับ
เอาแล้วฝากกับพวกเราเราสี่ห้าคนเนี่ยเราเราขายกันแค่นี้ไหมหรือจะมีคนอื่นช่วยใน
ฝากขายกับเรา
The Best Property
สมมติว่าฝากกับเรานะครับ
อืมก็จะมีข้อ
หนึ่ง หนึ่งซับ สมมติว่าฝากกับเราหนึ่งหนึ่งบ้านนะครับ หรือว่าหนึ่งซับนะ หรือว่าหนึ่งที่ดินก็จะมี อ่า The Best Property นะครับอีก สองพัน กว่าคนนะครับก็คือช่วยกันขายก็คือเขารุมขายนะครับก็ทำให้ทรัพย์ของคุณนะครับขายได้ไวมากยิ่งขึ้น สามถึงหก เดือนสถิติที่ไวกว่านั้นคือบางทีเจ็ดวันโอนก็มี
ก็มี
นะครับสามชั่วโมงเร็วที่สุดก็คือมีก็เราก็ขอเป็นตัวเลือกนะครับส่วนหนึ่งนะทำให้ลูกค้าขายทรัพย์ได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ
แต่ถ้าอยากเจอกับ The Best Agent Team บางนา บางพี สมุทรปราการ นนทบุรี
อ่ะ
อย่างนี้จะเจอแก๊งเราแน่นอน ไม่ได้ไกลเกินเกินพื้นที่ที่เราดูแลเป็นหลักละกันนะอันนี้ก็ต้องแจ้งตรงๆ
จะ อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราก็มีทีมงาน จริงๆแล้วถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยครับ ก็สามารถฝากได้คุยกับเราได้
อืม
เราดูแลให้ เรามีทีมงานดูแลพันกว่าคน
ใช่ค่ะ ต่างจังหวัดฝากได้เลยนะ
ซึ่งมันมันเยอะมากๆ เพียงพออยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นกรณีเนี้ยขอเป็นคนพื้นที่เราจะพร้อมไปรีวิวช่วยกันตลาดเต็มที่เลย Facebook Fanpage The Best
อ่า Facebook Fanpage นะครับ
Agent Team นะ
The Best Agent Team นะครับ
เข้าไปดูได้เลยเราโพสต์ซ้ำทุกวันนะครับ ก็ไปดูได้เลยชอบโซนไหนบ้านหลังไหน
ขึ้นมา ขึ้นมาใต้ล่างนี้
ใต้ล่าง
ช่องทางติดต่อ
<laughs>
ใต้ล่างอ่าช่องทางติดต่ออยู่นี้นะครับจะได้จะ
อ่า
โอเค
ได้ search กันตามๆกันไปส่งลิงก์กันไปนะครับใต้คอมเมนต์เอ้ยเราไม่ได้ฝากขายอย่างเดียว
แปลงนี้นะครับ
เรารับฝากเช่าด้วย
รับฝากเช่ามีหมดเลย
อ่ามีเช่าด้วย
เช่าระวังรถโรงเรียน
โกดัง
รู้สึกว่าหลังนี้นานแล้วนะ ให้เราทำงานไหมเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยทำการตลาดรีวิวออนไลน์ให้ทุก
ได้
อืม
แพลตฟอร์มนะครับ ก็จะแตกต่างกับที่อื่นๆแล้วกันนะ เดี๋ยวลองดูคลิปหลายๆคลิปที่เรารีวิวก็ได้นะครับก็พวกเราก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าที่ฝากกันมาเรื่อยๆมานะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายที่ดินเปล่า เนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางวา ซอยไสวประชาราษฎร์ ยี่สิบห้า ในราคาเพียง สามล้านห้าแสน บาท สนใจติดต่อที่เบอร์โทรใต้คลิปได้เลยค่ะ